หมงจ้า channel สวัสดีครับผม ขอต้อนรับทุกท่านเข้าสู่ตำนานเรื่องเล่าเครื่องรางของขลังต่างๆ กับทางช่องของเราอีกเช่นเคยนะครับ และสำหรับในคลิปนี้ทางช่องของเราจะนำเสนอเรื่องราวเกี่ยวกับอะไรนั้น ก็ขอเชิญทุกท่านติดตามรับชมและรับฟังกันได้เลยครับผม คดหินข่า ขมิ้น ข่า และขิง ที่กลายสภาพเป็นหินเป็นธาตุกายสิทธิ์ที่เรียกว่าคดนั้น ส่วนที่จะเป็นได้ก็คือส่วนที่เป็นเหง้าของพืชชนิดนี้นั่นเอง เพราะฉะนั้นจึงนับว่าเป็นคดที่หาได้ยากเสียยิ่งกว่ายากเสียอีก เนื่องจากว่าต้องทำการขุดเหง้าของมันขึ้นมา จึงจะรู้ได้ว่าเป็นคดหินหรือไม่ โบราณท่านเปรียบคดหินข่านี้ว่าเป็นพญาแห่งคด เป็นพญาแห่งว่านชนิดหนึ่งซึ่งผู้ใดที่ได้พบก็ต้องถือว่าเป็นบุญวาสนาอย่างสุดๆเลยทีเดียว คดหินข่านั้นกล่าวกันว่ามีอานุภาพในด้านป้องกันโรคภัย แก้คุณไสยมนต์ดำป้องกันอันตรายได้รอบตัว ถ้าใช้บูชาติดตัวเป็นประจำจะช่วยปรับธาตุปรับปราณในตัวของผู้บูชาให้เกิดความสมดุล เลือดลมไหลเวียนดีมีสุขภาพแข็งแรง กระชุ่มกระชวยมีชีวิตชีวาอยู่เสมอ พระเกจิอาจารย์หลายท่านมักนิยมนำไปแช่น้ำทำน้ำมนต์ไว้ รักษาโรคภัยไข้เจ็บต่างๆ ซึ่งก็ได้ผลดีเป็นยิ่งนัก ส่วนคนทั่วไปมักนิยมพกพาบูชาติดตัวเพื่อป้องกันภัยและเป็นสิริมงคลแก่ตนเอง เป็นอย่างไรกันบ้างครับสำหรับเรื่องราวของคดหินข่า ถ้าท่านชื่นชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้กับทางช่องหมงจ้าด้วยนะครับ ขอบคุณทุกการเข้ารับชม สวัสดีครับผม